สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ วันที่ 11 มีนาคมก็คือ การย้าย รูปปั้นนะคะของพ่อครูมาไว้อยู่ตรงหน้าทางขึ้นเฮือนบวร แล้วก็ย้าย หัวโขนต่างๆนะคะ ก็หัวศาลาหัวโขนต่างๆ ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วบริเวณทางขึ้นเฮือนบวรก็จะมีก็ย้าย ป้ายหินนะคะที่อยู่หน้าเฮือนบวรมาอยู่ตรงนี้ ส่วน บันไดนะคะก็ถูกกลบไปด้วย บันไดทางขึ้นเฮือนบวรที่เป็นทางลาดแล้วก็เป็นบันไดทางขึ้นเนี่ยก็ถูกกลบไปด้วย ทรายละเพื่อที่จะเตรียมปลูก หญ้านะคะ ก็จะไม่มีทางขึ้นละมีแต่ ดินนะคะ ก็เห็นว่าจะเป็นสนามหญ้าก็คิดว่าคงจะสอดรับกับ ภูเขา ภูเฮาที่จะขึ้นเนี่ยค่ะ เป็นสนามหญ้าและเป็นภูเฮาค่ะ บริเวณหน้าอาชีวะค่ะ ก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็คือน่าจะคงจะรอรถ D10 มาค่ะ